มีข่าวมาแจ้งเตือนนะครับในส่วนของทายาทของเกษตรกรที่ได้สิทธิ์ในที่ดินสปก.แล้วเสียชีวิตไปแล้วนะครับทายาทต้องมายื่นขอรับมรดกสิทธิ์ภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ไม่เช่นนั้นที่ดินก็จะกลายเป็นที่ดินแปลงว่างนะครับสปก.ก็ต้องจัดสรรให้กับเกษตรกรรายอื่น สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือสปก.เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าในส่วนของเกษตรกรที่ได้สิทธิ์ในที่ดินสปก.เนี่ยนะครับแล้วเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตอนนี้มีกว่า 205,000 กว่ารายในจำนวนนี้ครับมีทายาทเนี่ยมายื่นขอรับมรดกสิทธิ์ไปแล้วประมาณ 18,000 กว่าราย คิดเป็นพื้นที่ก็ประมาณ 340,000 กว่าไร่ก็จะเห็นนะครับว่ามีตัวเลขอีกเยอะแสนกว่ารายครับที่ยังไม่ได้มายื่นขอรับมรดกสิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องย้ำเลยนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าสปก.เนี่ยเขามีการแก้ไขระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการรับมรดกสิทธิ์ในที่ดินสปก.ซึ่งมีผลบังคับใช้นะฮะตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 โดยปกติแล้วหากเกษตรกรที่ได้สิทธิ์ในที่ดินสปก.เสียชีวิตทายาทต้องมายื่นขอรับมรดกสิทธิ์ภายใน 1 ปีนะฮะแต่กรณีที่เกษตรกรที่ได้สิทธิ์ในที่ดินสปก.เสียชีวิตก่อนวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ก็คือก่อนที่ประกาศตัวนี้จะมีผลบังคับใช้เขาก็มีบทเฉพาะการขยายเวลาให้ทายาทเนี่ยยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้แหละเพราะฉะนั้นทายาทต้องรีบมายื่นขอรับมรดกสิทธิ์นะครับไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นที่ดินแปลงว่างสปก.ก็ต้องจัดสรรให้กับเกษตรกรรายอื่น ยื่นได้ที่ไหนครับก็มายื่นได้ที่สำนักงานสปก.จังหวัดนี่แหละหรือจะยื่นทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ servicecenter.alro.go.th เป็นเว็บไซต์ของสปก.หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับสายด่วนสปก. 1764 หรือ 022829004 ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าณปัจจุบันที่ดินสปก.ในพื้นที่ 72 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยมีเกษตรกรได้รับการจัดสรรเนี่ยประมาณ2,900,000 รายคิดเป็นพื้นที่ก็กว่า 36 ล้านไร่เลยทีเดียว ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ดินสปก.เนี่ยนะครับเขาจะให้สิทธิ์เพื่ออยู่อาศัยเพื่อทำเกษตรกรรมเท่านั้นทำอย่างอื่นไม่ได้นะฮะผู้ถือครองต้องเป็นเกษตรกรหรือผู้ที่จะทำเกษตรกรรมนะครับพวกทายาทแบบนี้หรือจะเป็นสถาบันเกษตรกรต่างๆนะครับโดยซื้อขายไม่ได้แต่เป็นมรดกตกทอดได้นะครับทายาทที่ได้รับมรดกก็ต้องทำเกษตรกรรมจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะฮะถ้าทำอย่างอื่นก็จะถูกยกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นย้ำในส่วนของทายาทของเกษตรกรที่ได้สิทธิสปก.และเสียชีวิตไปแล้วให้รีบไปยื่นขอรับมรดกสิทธิ์นะครับภายในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ครับ